พญานาค ได้ปะ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาที่ศาลปู่พญานาคนะครับ ชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าเพิ่นพักกันเฮ็ดอันใดกันนะครับ อยู่ที่ศาลปู่พญานาคนะครับ
ปูเนี่ย
ปูกับยา
หลายแล้ว
อันสีทองมีแตนด้วยมันเท่าแตนทอง
โอ้อยู่ไสล่ะ
เว้ย
แตนอยู่ในนั้น
อยู่ทางใต้บ่
<laughs> นี่ใส่มือ
โอ้ตัว
กำลังเสียวองค์หน้าคนออกมา แตน
ครับ อยู่ใต้หลังคานั่นบ่ครับ
อยู่ในผง
ในผงใน
ว่าแต่จะจกเข้าไปบ่ออกมาดอก
อืม
ปล่อย ตัวตุยเลยงานเขาเลยไป
อีสานปู่พญานาคเพิ่น องค์ปู่พญานาคสีทอง
ดูเรียบปะ
เป็นจังได
เออ
ของมันนี่สั้นมากบ่
สันมัน ขายย่านเป็น
สั่น
จังได
สั่นขึ้นอย่างแห้งได้บ่
ไปข้างไหนผีข้างผีข้างไข่
มาโลดมาเต็มๆโลดเดี๋ยวสิคุยให้
ศาลองค์ปู่พญานาคครับ
มานั่งคุยกันนะ
นะครับ
รู้แล้วไข่
ไป
แล้วมันเป็นจังไดบัดนี้
แล้วมัน เป็นวินวินอยู่
ฝ่ายผูกกันมา
นี่ครับ อันนี้ปูอยู่บ้านมันผูกไห้
ปูอยู่บ้าน
นี่ครับอันปูอยู่บ้านมันผูกไห้อันนี้ไง
เอ้า
อันนี้ว่าแต่หนูขาวครับหนูว่าซ้อ
น้องโซ่
นี่ครับ
ผู้ดำ มันผู้ดำ
ผู้น้องปลาขาวไหม
น้องปลาขาว
เอาของปูนั่นเลย
เอามาหอดแล้วเอา เบิ่งใส่ไปในพี่น้องโอเล่
อืม คนคนนี้เฮ็ดจังได
ฮะ
เจ๊เป็นเฮ็ดจังได
สิให้เฮ็ดจังได จะให้ลูกหลานเฮ็ดวิธีใดเปิดออกมา
เพิ่นเฮ็ดจังใด รับจังใดจะเปิดวาจา
เปิดวาจามาเบิ่ง
ให้เบิ่งว่าสิต้องให้เฮ็ดจังใดรับจังใด
เปิดวาจามาเบิ่ง
งาม มีแต่สิ่งที่ดีเด้อ
ไทยเรา เบ็ดมันจะเบิดคือกัน
หมดเหรียญตัวนี้
เอา
ลุกขึ้นนั่งขึ้นคุยดีๆดู
เป็นจังใดลุกขึ้นนั่งนิมนต์ลุกขึ้นนั่งประทับ
นิมนต์
ลุกขึ้นนั่งดีๆเอานั่งดีๆดูเอา
ทับงามๆผ่าน้อยแล้วแน่ผ่ามาผาดบาให้แล้วแน่ปู
ผ่านิมนต์กันหน่อย โอ้ยปูใหญ่ข่อยมา
โอ้ยลุงเอาผ่าผาดบาให้ปูแล้ว
ใส่นอผ่าข่อย ผ่าบาดบา
มาแต่ใส่จังได
เสียมาจังไหนมาจังไหน
ก็ได้มาฮอดมาถึง อยากคุยอยากจาอีหยังบ่
ดีใจบ่เมื่อจังใด
เฮ็ดจังไดให้
อยากคุยอยากว่าจาอีหยังอยากให้คนผู้
ก็บอกมา
เปิด
นี้
จังไหน
ว่าจ่าหยังกะ
เฮ็ดจังไดแบบใด
สิเฮ็ดจังไหน
นิมนต์
มนต์เปิดออกมา
ร่างกายดีสมบูรณ์ดีบ่มีโรคภัยหยังดอก
มนต์ สิให้ลูกหลานเฮ็ดจังไดและรับขันหาละ
เอาขันแปดเราขันแปดอยู่บ่เจ้าค่ะปู
เอาขันยัง นะ
เอาแต่ขันหาตีเจ้าค่ะ
รับแต่ขันหา
ไม่อยากห้าป่ะ
อยากหัก
นี่หยัง
อยากหัก
อ้วกออกเลย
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 น้ำอยู่ใส่น้อยยายบัวจะไปเอาคนเนี่ย
กระติกคุณกระติก
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นหยัง
นะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นหยังแต่มีแรงกระทบ
เฮ็ดจังได
แรงกระทบเข้ามา เดี๋ยวก็เบิ่งไปก็ฮู้ว่ามันเป็นหยัง
โอ้ย
ใส่แก้วใส่แก้วใส่จาน
เคยเป็นบ่เนี่ย
บ่ ถามให้กับลูกแม่ตกใจแห้งเลย
ก็บ่เคยเป็นบ่
บ่
เป็นหยังเคยได้ไปผูกแขน
เป็นหยังดอกเพิ่งอยากไปขอไปฟ้อง
เป็นหยังก็ได้ไปผูกแขน
เป็นไข้
เป็นไข้
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
ไปหาเพิ่นได้เก๋
ไม่พอได้
อยากให้แก้มให้คือที่ชื่อหา
น้ำแข็งไม่บอก
อยู่นี่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังผู้ใด
โอ้ยตกใจพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นไงวะ
ดีขึ้นบ่
นี่แหละผม
เป็นหยังดอก
ถึกน้ำเย็นถึก
เอา
ดีแล้ว
ตอนแรกผมหยิบโดดหัวซักลงสระ ตอนผมเข้าไปแน่
อืม
อยากลงสา
เงือคือมือนั้นเลย มือนั้นเห็นบ่ มือเขาเป็นน่ะอันที่เขามาแต่
มีเป็นอยู่เทื่อนึงจะขับรถลงสา เป็นหยังเฮ็ดจังซี่
ยี่ตุนซาง
มื้อนี้ก็จะกระโดดลงสา
ต้องไปแต่งให้มันถูก
แต่งจังไดแน่ปู
อยู่สถานที่หม่องพุ่นล่ะหม่องที่บ้านเจ้า
เฮ็ดจังได
แต่ที่จริงผู้นี้เพิ่นบ่ได้ติดตามแม่นบ่
แม่น
มีแต่เจ้า
แม่น
ผมเคยไปหาพระเข้าไปหาพระอยู่หนองคาย
เพิ่นไปหาพระอยู่หนองซี่นี่สิให้ลูกแก้จังได เห็นน้ำจะกระโดดลงน้ำนี่พี่น้องเอ้ย นะคะ นี่มาบ้านเพิ่นนี่ก็เป็นจังซี่นี่
มันสิมีคำบอกอีกเด้ครับมีคำบอกออกมาอยู่
เพิ่นบอกว่าภูมิที่ภูมิข้างๆอยากมาอยู่น้ำมาอยู่น้ำเวลาลูกสวดมนต์ลูกก็เอิ้น
พุ่มอยู่ข้าง
แม่น เอิ้นเพิ่นมารับเอา
มาหาน้ำมันขังตลอด
น้ำมันขังตลอดนะฮัน
เป็นน้ำค่ำ
เป็นน้ำค่ำอยู่ทั้งหลังนะมันมีต้นโพพร้อม มีพร้อมจอมปลวกพร้อม
ไม่อยู่ก็ต้องดีกว่านี้
ฮะ
ไม่อยู่ก็ต้องดีกว่านี้บ่ได้
ท่านแม่นคันมาอยู่น้ำลูกน้ำหลานก็ต้องให้ลูกหลานดีบ่แม่นว่าให้ลูกหลานเป็นให้จังซี่จะอายคน
ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็บ่ให้อยู่
คันเป็นลักษณะนี้นะบ่ให้อยู่
ก็บ่ให้อยู่เพราะว่าแต่อยู่ในบ้านก็บ่แห้งแล้ว
นี่ แม่น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อเจ้าสร้างขึ้นมันก็ได้บุญบารมีแล้ว
แม่น
บ่ได้เกี่ยวกับ ภูมิเจ้าที่
จ้ะ
คนละภาคส่วนกันเด้
จ้ะ
ภูมิเจ้าที่ต่างหาก
จ้ะ
เฮาเป็นผู้เคลียร์พื้นภูมิเจ้าที่อยู่แล้ว
จ้ะ
เฮาสิไปอยู่ใจของบังคับมันบ่ได้
บ่ได้ เพราะว่าเวลาลูกสวดมนต์ลูกก็เอิ้นเพิ่นมารับเอาอาราธนาศีลนำ
มันก็ประกบกันอยู่ มาหนึ่งก็ประกบกันเพิ่นก็คุมอยู่ อยู่ควบคุมอยู่
นี่สิเฮ็ดจังไดไข้ขึ้นบ่ ฮะ
เนี่ยอะไรอยู่
ถามว่ารับหยัง
ฮะ
บ่ได้รับในส่วนนั้น ส่วนที่มานี่บ่ได้รับ
บอกคนแล้ว เขามาเขาไม่จะมานอนเขาบ่ได้ไปไหว้
ของเพิ่นก็สาธารณะ
ผู้ยาเลยครับ
แม่น
ลงไปเบิ่งเลย
ไปเห็นรู้เลยแหม่ถึงจะได้แต่งกันหมากกันผู้อเด้อปู่ย่า ลูกหลานมาเยี่ยมมายามเอาคำหมากคำพูมาตอนคำยังไง มาขอโชคขอทรัพย์ขอให้แตกสามตัวเด้อ จะให้ว่าจังใดสนะ
มี อหย่างอยู่ในตัวไหมครับ แล้วมันเข้าไป คือเราสัมผัสได้ไหมเราสั่น คือยายนี่เป็นตอนแรกนี่แหละ เราเป็นตอนแรกเราก็สั่นคือผมนี่แหละเราก็ห้องเราบอกว่าเราเห็น ยายอยู่เฮียน นี่กูเป็น ที่แรก
เป็นที่ใด
มันสัมผัสได้นะครับ
นอนอยู่เฮียนนอนอยู่เฮียนแม่ย่า
สัมผัสที่ห้อง
เห็นยายเขา
นอนอยู่เฮือนแม่ย่าบัดนี้เห็น เสาเฮือนเพิ่นตรงกลาง
เพิ่นมาเป็นไผ่ไหมนะ
เสาเฮือนตรงกลางนะหันมันมีผู้ชายร่างดำ
เรื่องนี้เฮาคุยกับคนอื่นเขาก็บ่รู้เรื่องเนาะ
แม่น
ก็คุย ลุยกันที่นี่ก็ว่าจะปี
นะคะ
อ่านกันอยู่
เห็นบ่ ที่นี่เย็นเย็น
นะคะ โอเล่มาฮอดนี่เมื่อบ่ใดนะคะ พี่น้องค่ะ คือมันมีอีหยังบางอย่างให้เพิ่น เป็นจังซี่นะคะ ตกใจนะคะ ในนี่เพิ่นจะให้ค่ายกัน ในนี่ไปจุดเพิ่งโลดเอาธูปให้เพิ่นจุด มันออกขึ้นมา165พี่น้อง โอเล่บอกว่ายังสั้นนะคะ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นกับบ่ย่อยคือกันหลายพระองค์แห้งโอเล่เมื่อบ่ได้ ตอนนี้อยู่บ้านน้านำซุมค่ะพี่น้อง
ไว้เพิ่นย่างเที่ยวนี่
เพิ่นว่าเพิ่นมาหลายองค์
แสดงว่าเพิ่น มา เอาน้ำ
เป็นบ้านเก่า
เพิ่นมาเอาน้ำ
ไม่ได้นำสั่ง
มัน
นะ
อยู่นี่
เป็นเมี่ยม
คะน้ำสาง
บ่ยาย
เก่า
เพิ่นมีน้ำสางเก่านะคะ
แม่นบ่
สั่งเพิ่นถม
แม่น
ผมนอนผมก็หลับๆตื่นๆอยู่
นี่ว่านอน
นะคะ เกียบไปตายนะคะโอเล่จะกระโดด
มองนั่นก็เป็นว่านอน
เพิ่นก็ว่า
ลงสาค่ะพี่น้อง
บ่ให้ถมด้วยละสั่งก็ได้ก็เลย
จับกันอึกกระทึกอยู่ค่ะ
สิได้เฮ็ดขึ้นใหม่ พุ่นละดีงามพุ่นละก็เฮ็ดขึ้นใหม่
นะคะเพิ่นบอกเอาเลขของโอเล่ 597นะคะ6 5นะคะ พี่น้องค่ะ ยายตูจะมาแต่แม่อยู่บ้านน้านำซุ
เลยนะ
ในนี่นะคะ ที่โอเล่จะเป็นนะคะ
ผู้ลงคนหนึ่งขาดตัวนี้ตัวแต่
ได้น้ำปูสีสุโธองค์สีเขียว เพิ่นมามือแรกเพิ่นถือหลายเด้อล่ะ
โอเล่จะกระโดดลงสานี่นะคะ
เหยียบแสนพุ่นแล้ว จนได้เพิ่นได้เฮ็ดเรือนแล้วนะครับ
อยู่หมองนี้มันเป็นสางเก่านะคะ พี่น้อง
เรือนก็
อยู่ในนี่มันสางเก่านะคะ
ค่อยๆสร้างไป
เพิ่นเอาดินมาถมนะคะ
สร้างไปเรื่อยๆ
แม่นครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อยู่นี่นะคะ
เป็นสร้างเก่า
บุญบารมีของพระเจ้าเอง
มาหลังๆนี่ล่ะเพิ่นบ่ถือ
แม่นสางเก่า เดี๋ยวโอเล่จะกระโดดลงสานี่นะคะ นี่นะคะจ้า
นั่นแหละบางคนลง ปี เป็นปีแรก
ได้ว่าซั่นปีที่แรก
ผู้พอดึงขามันบ่ผู้รู้ว่าขาตูดมันบ่
ครับ
ปีที่แรก
ตูดมามันบ่เข้ามาเด้
ดินโพนที่อยู่บน
ครับ
คันสิ่งใดที่มันนั่นมันบ่เข้ามา
ศาลนี่ล่ะ โพนน้อยๆ เลิกล่าง
นี่ครับจอมปลวกไงนะครับเด้อ จอมปลวกใหญ่ เพิ่นกระมุงหลังคาไว้ให้แล้วอย่างดีเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็คือ165 764นะครับ764นี้ ครับ764นี่ก็คือเลข ป้ายทะเบียนรถเจจินดาถอยเข้ามานะครับ ซึ่งปูเพิ่นมาถ้ารถคันใดถอยเข้ามามักจะออกนะครับก็คือ764นะครับ165ก็คือเลขถูกนะครับ597นี่น่าจะเป็นปูลงโอเล่นะครับเนาะ บอก1บอก597นะครับ ซึ่งจะตรงกันกับเลข อยู่ที่ล้อรถของ แอดนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ได้ปะ2แผลนะครับแต่เก่าถ้าได้ปะรถย่ำใดมักจะออกอยู่ที่ยางเนาะครับเนาะแต่ว่ายางรถของแอดจะเป็น579นะครับ FC ทุกท่านครับ
2 กับ 3เอา7 ใส่
กนาพินิจพิจารณาได้ครับเด้อสำหรับ 579 597นะครับ
มันออกอีหลีตัว บ่แล้ว
นี่แหละครับ เลขธูปนะครับ เลขธูป165เห็นกันบ่เนาะครับ FC ทุกท่านครับ165นะครับ นี่ครับ แตกแล้วนะครับ เลขธูปเริ่มแตกแล้วนะครับ165นะครับ เลขธูป165จุดอยู่ที่จอมปลวกนะครับ จอมปลวกใหญ่บ้านนาน้ำชุ่มนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอลาไปจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกๆท่านครับผม